สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะเป็นแบบ Attack on Titan นะครับผมนะหลังจากที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไปเล่นแบบ map อื่นที่กลายร่างเป็นไททันอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมนะผมก็มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะเป็นแบบหน่วยสำรวจหรือว่าหน่วยแบบคนธรรมดานะครับผมแล้วก็ไล่ฆ่าพวกไททันแบบไร้สติอะไรประมาณนี้ดีกว่านะฮะก็เปลี่ยนอารมณ์บ้างดีกว่านะครับผมนะสำหรับใครที่แบบสนใจ map นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็ผมว่า มันก็คล้ายๆกับ map อื่นแหละแต่ผมมองว่าระบบการใช้สลิงอะเกมนี้เอ้ย map นี้มันดีกว่า map อื่นนะครับผมนะสังเกตดูนะฮะซึ่งมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะปล่อยสลิงคู่ได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ เห็นว่าปล่อยสลิงคู่คือเราไม่จำเป็นต้องแบบ เนี่ยปะไม่ต้องมันใช้ Q กับ E ก็ได้นะครับผมนะแต่กด spacebar นะครับผมนะจะเป็นการใช้แก๊สนะครับผมเอ้ยเดี๋ยว ถ้าปกตินะครับผมเซิร์ฟอื่นมันจะแค่กด Q เฉยๆปุ๊บมันก็ไปแล้วแต่ว่าเซิร์ฟนี้นะครับผมนะแบบนี้มันไม่ไปนะคือเราต้องปล่อยใช้แก๊สด้วยนะครับผมเห็นปะผมกดใช้แก๊สมันก็ไปเห็นปะผมมองว่ามันก็ดีมันให้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะผมก็เลยแบบมาอ่านคลิปนะครับผมนะก็คือ การใช้อุปกรณ์เครื่องย้าย 3 มิตินี่มันแบบมีมิติมากขึ้นอ่ะเอาง่ายๆโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาลองฆ่าไททันกันเลยดีกว่านะฮะในการฟันนะครับผมนะฟันเฉยๆมันไม่ตายนะสมมติอย่างเงี้ยเห็นปะมันไม่ตายนะครับผมนะเห็นปะ คือแบบมันไม่มีแรงเหวี่ยงพอเอ้ยอ้าวฟันไปฟันมาก็ตายฮะ มันไม่มีแรงเหวี่ยงพอนะครับเราก็ต้องกดคลิกเมาส์ค้างก็ไปเจอท่าอย่างนี้แล้วก็ฟันจึ๊กนี้นะครับผมนะโอเคเฮ้ยไททันเดินมาแล้ว เงี้ยผม เราก็ต้อง จึ๊ก <laughs> ไปโดน ง้างเนี่ยผมนะถ้าเราง้างแบบแรงเขาเรียกอะไรแบบนานๆพออย่างงี้มันก็จะแรงขึ้นนะครับผมนะโอเค โอ้ไททันสามารถจับเราได้นะทำเล่นไป เดี๋ยวผมง้างแล้วก็ จึ๊ก เอ้า ไม่ตายหูกระโดดโดนจับเชี่ย โอ้เห็นมันง้างจับว่าเมื่อกี้ เอ้าอ๋อมันจะจับไปคนข้างล่าง จึ๊ก ไอ้เชี่ยไม่โดนจึ๊ก ไอ้เชี่ยไม่โดนอีกอะ โอ้แป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะ เฮ้ย ฆ่ามันดิเพื่อนโอ้โหเชี่ยตัวนี้ไอ้เหี้ยโอ้เพื่อนฟันไม่ตายเฮ้ยเชี่ยโดนจับ โอ้อย่า นี่ไงฟันออกครับผมนะฟันนิ้วออกไอ้เป็นตัวนี้ลุมกัน 3-4 ตัวแล้ววะ มันจะยากขนาดไหนโอ้โหตามัวตาผ้าเลยผมโดนบีบฮะโอ้ยเชี่ยตรงนี้ยังเยอะ เราสามารถฟันขาไททันได้นะผมลืมบอกเดี๋ยวจะลองฟันให้ดู จึ๊ก อ้าวไม่โดนเหรอ จึ๊ก นี่โดนนะครับผมนะฮะ ล้มแล้วอุ้ยเอ้าอะไรวะ โอเคฮะแล้วก็จึ๊กเอ้าทำไมอยู่ๆผมไหลตกอ่ะเอ้า ลงไปนอนอุ้ยโอ้โหฟันด้านหน้าไม่ได้เหรอ เออนี่แหละลงมานอน เอ้าไอ้เหี้ยใครมาลาดกูไอ้ผมยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยเนี่ย จึ๊ก เออฟันตายแล้วบอกว่า เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่โหดมากใครวะไอ้เหี้ยผมโดนลาดทุกตัวเลยอ่ะ ผมไปไกลๆดีกว่าผมไปไกลๆเฮ้ยตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ ง้างจึ๊ก เฮ้ยเชี่ยไม่โดนอีกอะอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่เรื่องเอ้ยไปทีมเอ้ยทำไมคนเซิร์ฟนี้เล่นโหดเลยจังวะเขาแน่เล่นนานแล้วแหละผมเพิ่งมาเล่นไง โอ้ไปตรงนั้นตรงนั้น ขอบ้างเพื่อนจึ๊ก อ้าวเมื่อกี้ผมฟันไม่โดนเหรออะไรวะ เมื่อกี้ผมว่าผมก็ฟันโดนเต็มๆนะคือแบบมันตรงเต็มๆเลยทำไมมันไม่ตายวะผมไม่โดนหรือว่าอะไร โอ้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 มึงเกิดต่อหน้ากูงี้เลยเหรอเพื่อน ลงไปนอนก่อนโอ้ฟันด้านหลังไม่ได้ฟันด้านหน้าไม่ได้ต้องฟันด้านหลังฮะ จึ๊ก อ้าวไอ้เหี้ยตายแล้วเหี้ยคนไอ้เหี้ยคนเซิร์ฟนี่โหดจังวะ ขอบ้าง เอาตัวนี้โอ้ยไอ้เหี้ยตัวนี้ก็ตาย เชี่ยอะไรเนี่ย ไปเราไปไกลๆกันดีกว่าฮะ ไอ้ โอเคโอเคตรงนี้คงไม่มีใครมา ไอ้ตัวนั้นตัวนั้นหันหลังตัวนั้นหันหลัง โอเคครับผมแล้วจึ๊ก นี่ผมตายโอ้โห จึ๊กตายเป็นไง โอ้ ตายโอ้โห โอ้เป็นไงพี่ก็โซโล่ได้ไททัน โอ้ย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 เดี๋ยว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 เจน ล่อมาล่อมาฮะเฮ้ยโอ้โหไอ้ที่เกิดต่อหน้าเลยอุ้ย โอ้โหโดนเหยียบโดนเหยียบ โอ้ยโอ้โหมีคน โอ้ยโอ้ยเหี้ยแล้วโดนจับเมื่อกี้ผมฟันไม่ตายเหรอ เออ โอ้หน้ามืดไม่ใช่หน้ามืดตามัวครับผมเนี่ย คล้ายจะเป็นลมเฮ้ย อย่าเพิ่งแรกโอ้โหหลุดทันหลุดทัน เกือบโอ้ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ไอ้เหี้ยเฮ้ย แล้วใครมันมาเนี่ยแล้วก็ฆ่าไม่ได้สักตัวโหล จะตายแล้วเพื่อนสู้ๆ โอเคโอเคตายปะน่ะ เออตาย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  ฆ่าตัวเล็กก่อน ไอ้เหี้ยคุณโดนจับอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ไม่ทัน โอ้ตัวเล็กมันผิวไวอะมันไวมากมันไม่เหมือนตัวใหญ่มันจะเชื่องช้า โอ้กูตายซะได้ไม่น่าเลยกู เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเหี้ยมันแก๊สมันไปไวมากเลยใครมัน จะทานวะอย่างงี้ เอาเหี้ยเพื่อนโดนจับ ชิบหายแล้วเพื่อนเออช่วยทันตายเปล่าวะ เฮ้ยยังรอดยังรอดยังรอดใช่เปล่าวะนะ เมื่อกี้เพื่อนโดนจับฮะ ผมมองว่าการฟันมันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะหรือว่าผมฟันไม่โดนเองวะนี่ เฮ้ยตรงนั้นมีตัวนึง ตรงไหนข้างหน้าตรงไหนข้างหลังวะนี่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  ง้างแล้วก็จึ๊กนี่ไงตาย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มันก็ไม่ได้ฆ่ายากขนาดนั้นนะผมว่า แต่ว่าอุปกรณ์เครื่องย้าย 3 มิติเนี่ยเล่นมันมาก เฮ้ยอะไรแดงๆตรงนั้นวะเดี๋ยวโอ๊ย เฮ้ยสวยเพื่อนช่วยโอเคโอ้โหสวยสวยสวยโอ้ขอบใจมากเพื่อนโอ้ยเหี้ยตามืดตามัวเฮ้ยผมอะไรแดงๆวะตรงนั้นผมไปดูแป๊บนึงฮะ มันเหมือนเอาหายไปไหนแล้วอ่ะ หายไปแล้ว โอเค โอ้ไม่โดนหรอเมื่อกี้ โอเคโอ้ยเริ่มผิวเริ่มผิว โอ้ยโอ้โหไม่แรงพอ เออฟันขาฟันขา โอเคแล้วก็ไต่มาหลังคอแล้วก็จึ๊ก เออโอ้โห จริงฟันขาง่ายกว่านี้เนี่ยจริงๆฟันขาเลยก็แล้วกันอุ้ยโอ้เลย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  จึ๊ก โอเคฟันขาแล้วฮะ เน้นฟันขาดีกว่าผมว่าง่ายดีก็จึ๊ก เอ้ยเอาไม่ตายเหรอ เฮ้ย โอ้โอ้ไม่ตาย อะไรว่าง้างไม่แรงพอเหรอวะ โอ้ยสวยเพื่อน โอ้ใครมันฆ่าเห็นมัน 2,000 กว่าตัว ไอ้เหี้ยมึงเล่นโหดจังวะ โอ้ไอ้เหี้ยนี่แน่เลยข้างหน้าเนี่ยโอ้ตายหมดเลยแอคคาแมน เอ้ยไอ้ตัวนี้ยังไม่ตายเหรอ ตายแล้วตัวเกิดใหม่ จึ๊ก ตายปะโอ้คือสังเกตตอนมันใช้อุปกรณ์เครื่องย้าย 3 มิติดูท่าทางมันคือมันเท่มากเลยนะคือมันหมุนตัวแบบ เอ้าไม่ตายเหรอ เนี่ยดูฮะ อ้าวบางครั้งก็หมุนบางครั้งก็ไม่หมุนตัววะ เนี่ยไหนว่าหมุนตัวแบบอย่างเท่อะดูดิโอ้โห โอเคตายหนึ่ง ผมว่าก็ฆ่ามันก็ไม่ได้อะไรมากนะผมฆ่าไปกี่ตัวแล้วฆ่าไป19ตัวฮะ ตาย6ปะ ใช่บอกว่าไอ้ stack นี่คืออะไร มันน่าจะมีอะไรอีกอื่นๆอีกนะผมว่า อ๋อผมเข้าใจละผมเวลาสลิงนะครับผมนะต้องประมาณนี้ ผมสลิงตรงแบบเอาเมาส์ชี้ตรงคอเลยคือเวลามันสลิงไปมันจะพุ่งขึ้นเหนือหัวนิดนึงเราต้องกะจังหวะดีๆฮะ เฮ้ยใบมีดจะหมดเปลี่ยนใบมีดก่อน อย่างเท่แล้วแก๊สหมดทำไงอะ เนี่ยผมสังเกตนะ ผมจะสลิงตรงข้างหลัง แล้วมันจะพุ่งไปแบบตรงคอพอดีเลยคือเราต้องกะจังหวะดีๆอ่ะ โอ้ยเฮียมันใกล้เกินก็ต้องเอาตรงคอละ โอ้ยโอ้ยโอ้ เฮ้ยอะไรแดงๆเยอะเมื่อกี้ผมเห็น หายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ผมเห็นแวบหนึ่ง โอ้ยเหี้ยหาย เนี่ยมันเลยเหนือหัวไปเวลาผมสลิงตรงคอแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ย อะไรวะอยู่ไททันบิน เป็นไงล่ะโอ้โหก็ ผมว่ามันก็น่าจะมีแค่นี้นะแบบนะครับผมนะก็เช่ากันแล้วกันนะครับผมนะใครที่สนใจก็ มาเล่นกันได้นะครับผมนะแบบมาฝึกอุปกรณ์เครื่องย้าย3 มิตินะครับผมนะก็เล่นเพลินๆนะครับผมนะมาแข่งกับเพื่อนขิงกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรละก็นอกจากวิ่งไล่ฆ่าเฉยๆนะครับผมนะก็ระบายความเครียดนะฮะเก็บกดนี่ไงเอ้ยโอ้สวยเพื่อนเพื่อนฟันขาลาช็อตแม่งเลย เฮ้ย ตาย โอ้โหเราจะฟันจนขึ้นแบบมันขึ้นแบบ1คิวอะไรอย่างงี้นะครับผมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวให้ไททันกินดีกว่า เบื่อโลกใบนี้แล้วกินกูหน่อยเพื่อนเงียบ จับกูดิ โอ้ย แค่นี้ก็จับกูไม่โดนโอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ฆ่าทิ้ง เอา กูจะตายโอเคฮะก็บายผมเจอกันในคลิปหน้ากันแล้วโอ้ยเฮียทับกูอีก